สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ เลือกกันเล่นๆสนุกๆนะคะว่า ในอนาคตข้างหน้านะคะ อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีหรือเปล่านะคะ การทำนายนะคะ ไพ่เรามีให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ นี่คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ ค่ะ ให้คุณลองหลับตานะคะ ทำสมาธิดูสักครู่นะคะ เมื่อลืมตาขึ้นมานะคะ คุณสะดุดตาที่กองไหน คุณก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันจากกองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งว่าอีกในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้านะคะ คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีไหมนะคะ คุณได้ไพ่ แปดไม้เท้านะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ แล้วก็ ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่สามถ้วยค่ะ ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะ ยังไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบ งานมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่มีมาแบบกระทันหันเนาะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้มาคุณไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ บางทีนะคะ สาเหตุที่ที่ทำให้คุณนะคะ ยังไม่ไปถึงไหนอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีคนที่แบบมาก๊อปปี้งานคุณมาทำอะไรลับหลังคุณจริงๆคุณสู้นะ สู้จนเหนื่อยแหละนะคะ อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลา ความรู้สึกคุณนะตอนนั้นก็คือคุณรู้สึกยังไม่มั่นคงนะคะ ยังไม่มั่นคงเท่าที่ควร แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะลำบากนะ คุณยังมีเพื่อนฝูงทีมงานนะคะ แล้วก็ คือยังมีโอกาสที่อยู่ในจุดที่ ได้แบบสังสรรค์นะคะ อบอุ่นนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะ ถึงแม้ว่า สถานะนะคะ ด้านการเงินมันอาจจะไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณคาดหวังนะคะ แต่ว่า มันก็ยังแบบสามารถที่จะอยู่อยู่ได้แล้วก็แบบมีความสุขนะคะ แต่ว่าให้ระวังคนที่ทำอะไรลับหลังนะคะ แล้วก็ การที่คุณมุ่งมั่นน่ะค่ะ แล้วคุณคุณเหมือนกับ คุณรู้สึกไม่มั่นคง แล้วคุณก็ทุ่มเทเยอะเกินไปนะคะ ให้ดูกำลังตัวเองด้วยนะคะ ดูสุขภาพ ให้ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มันก็จะสามารถที่จะไปได้เรื่อยๆเนาะค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ ห้าไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยราชาถือเหรียญนะคะ The Hangman แล้วก็ Judgment นะคะ ในอนาคตของคุณอีกสิบปีข้างหน้านะ คุณก็จะกลายเป็น ตำแหน่งการงานก็คือเป็นระดับหัวหน้านะคะ หรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจของตัวคุณเอง คุณก็จะมีความเก่งแล้วนะคะ เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะคะ ดูแล ควบคุมกิจการงานทั้งหลายได้ดีนะคะ ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ เมื่ออยู่ในจุดที่สูงบางอย่างที่ คนอื่นทำมันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการที่ มีปากเสียงนะคะ ลักษณะคุณอาจจะใจร้อนขึ้นอะไรแบบนี้นะ เงินทองมีเข้ามาตามตำแหน่งนะคะ งานหนักนะ งาน งานหนักงานเหนื่อย ต้องใช้หัวคิดเยอะนะคะ เงินก็เข้ามานะคะ เป็นปึกแผ่นด้วยเหมือนกันนะคะ จะเป็นระดับเศรษฐีหรือเปล่ามากน้อยตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่มากพอสมควรใน ในจุดของคุณนะคะ แต่ว่าเงินที่ได้ไม่ได้ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ ได้มาจากการทำงานหนักแบบทุ่มเทนะคะ เมื่อถึงจุดนั้นนะคะ คุณจะรู้คำตอบในชีวิตนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของคุณ แล้วก็คุณจะรู้วิธีแก้ปัญหาวิธีคิดทุกอย่างในชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไป คุณอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมกับปัจจุบันนะคะ คุณอาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างจากปัจจุบันค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ไพ่เดทค่ะ ไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็สิบถ้วยค่ะ คุณอาจจะไม่ใช่เศรษฐีแต่ก็ไม่ใช่การขัดสนนะคะ คุณทำงานหนักนะคะ ทำงานหนักแล้วก็ ถึงตอนนั้นคุณอาจตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนงานที่ทำอยู่นะคะ เลือกชีวิตที่ใกล้กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ จนค้นพบคำตอบและรายได้ที่สามารถที่จะดูแลครอบครัวคุณได้ มันอาจจะไม่ใช่การเป็นเศรษฐีแบบใหญ่โต แต่คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ อยู่ได้แล้วก็รู้ด้วยว่าทางไหนที่เหมาะกับคุณ เพราะสุดท้ายแล้วคุณอาจจะไม่ได้เลือกทางที่เงินเยอะที่สุด แต่คุณเลือกที่จะให้เวลากับคนที่คุณรักด้วยนะคะ เป็นงานที่คุณสามารถที่จะแบบทำไปด้วยดูแลครอบครัวไปด้วยได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใครที่เลือกกองที่สี่เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ The Magician ค่ะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ใครที่เลือกกองนี้นะ คือตอนที่ทำนายนะก็ยังไม่คิดว่าจะมีกองไหนที่ได้ได้ไพ่ใบนี้เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ก็มีนะ กองนี้คือถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วในในการเลือกนะคะสำหรับ การเลือกไพ่ของเราสำหรับ Pick a Card นะคะ คุณได้ไพ่มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยนะ รางวัลที่ใหญ่หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะเสี่ยงโชคอะการเสี่ยงโชคของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณได้เงินตรงนี้มาแบบไม่คาดฝัน เป็นเงินก้อนใหญ่ บางคนอาจจะไม่ใช่การเสี่ยงโชคซะทีเดียวก็อาจจะเป็นเงินที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ค่ะ แต่พอบอกแบบนี้ก็ไม่ใช่ทุ่มเทแบบว่าเอ่อเสี่ยงโชคแบบเต็มที่นะคะ คุณต้องดูกำลัง เพราะว่าถ้าคนที่เหมือนกับว่าตรงเนี้ย ถ้าเขาจะได้อะเขาก็ได้มาแบบฟลุกๆนะคะ ได้มาแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ บางคนที่มีดวงเนาะ เขาอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะก็ได้นะ แต่ว่าเขาแบบดวงเขามาอย่างเงี้ย เขาก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัล คนที่เลือกกองนี้นะคะ ถือว่าโชคดีที่สุดในจำนวน สี่ไพ่ทั้งหมด สามสี่กองนะคะ แต่ว่ามีไพ่สองเหรียญนำหน้ามาเลย ต่อให้มีเงินก้อนใหญ่อะคุณอาจยังต้องหมุนเงินอยู่ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีนะคะ คุณจะต้องหมุนอย่างเงี้ย ถึงมีเงินเข้ามา ถ้าคุณวางแผนการใช้จ่ายไม่ได้นะคะ มันก็จะไม่ไม่ได้ช่วย ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วยมาด้วยอ่ะ คุณเลือกดีๆนะคะ คุณต้องเลือกดีๆว่าคุณจะทำยังไง พอคุณได้มาแล้วอ่ะ คุณต้องบริหารเป็น คุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องเก็บเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ เพราะคุณเหมือนเป็นคน ใจใหญ่เหมือนกันนะ คือพอคุณได้มาแล้วคุณ คุณก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจอ่ะ คุณก็ทุ่มเทเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ ให้เลือกดีๆนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดเยอะๆ แล้วคุณก็ยังจะต้องพัฒนาตัวเองนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าพอคุณมาได้ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จบไปเลยอะไรเงี้ย หลายคนนะคะ ได้มาแป๊บเดียวแล้ว แล้วไปนะคะ กลับมานะคะ แย่กว่าเดิมนะคะ ฐานะแย่กว่าเดิม ถ้าคุณได้นะคะ คุณต้องคิดเยอะๆ แล้วก็คุณอย่าละทิ้งนะคะ ในการทำงานของคุณ คุณต้องแบบเหมือนว่า มี มีจุดยืน มีจุดหมาย แล้วก็มีอาชีพของคุณเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะสิ่งที่ได้เข้ามาเป็นโชคนั้นถือว่าความเป็นความโชคดีนะคะ การแจกจ่ายทำบุญนะคะ หรือว่ามอบน้ำใจให้แก่กันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าให้ทำในระดับที่คุณไม่เดือดร้อน ไม่งั้นคุณจะต้องมาหมุนเงินเอง เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ อาจจะไม่ได้มีใครมาช่วยคุณได้นะคะ ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้อ่า คุณได้เป็นเศรษฐีใน สิบ ปีข้างหน้านะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ ถ้าใครเลือกกองไหนแล้วแบบออกมาไม่ค่อยดีก็ให้ถือว่าดูกันไปแบบสนุกสนุกนะคะ แบบไม่จริงไม่ต้องไปจริงจังมาก เพราะว่าเราก็ถือว่าดูกันคลายเครียดเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ